ต้องไปจัดการ
สวัสดีครับ
ทางการ
อ๋อ
สวัสดีครับ
ได้
ยันท่านคือปกป้องสิ่งไม่ดี
ตอนนี้ผมอยู่ที่สถาบันพระแท้สมเด็จโตแห่งประเทศไทยที่อาจารย์อาราม
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นยันดวงเดียวเนี่ยเขาเหมาะสำหรับพกติดตัว
วันนี้ผมก็ได้นำพระมาตรวจเช็คทางหลักวิทยาศาสตร์ครับ
อ๋อคนติดตัว
ใช่ครับเวลาแก้ฮวงจุ้ยตัวเราเวลาไปไหนเดินทางเนี่ยป้องกันไฟ
เดี๋ยวชม นี่พระชุดนี้ฮะ ได้มาตรวจเช็คทางหลักวิทยาศาสตร์ครับ
อันนี้ยันนี้ป้องกันที่ดีสุดคือป้องกันไฟกับผู้ผีปีศาจ
เดี๋ยวตรวจเช็คพระ ทางหลักวิทยาศาสตร์ก่อนใช้กล้องส่องก่อนครับ
ถ้าเป็น10 กานี่คือ ครอบคลุมทุกเรื่อง
เห็นไหม
เหรอ
ถึงบอกถึงอาจารย์ถึงแนะนำว่าให้หา10กามาติดเพราะว่าจะครอบคลุมทุกเรื่อง
เราจะใช้กล้องส่อง ตรวจเช็คทางหลักวิทยาศาสตร์
เหรอ
ครับยกระดับ
อันนี้จะเป็นชุดเบญจภาคีนะ
อ๋อยันติ
ตรวจแค่
กาเหรอ
องค์นี้กับองค์นี้ก็ได้
ให้ดูว่าหน้าตาเป็นไง
ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นชุดเดียวกัน
ตรวจ วิทยาศาสตร์เสร็จถึงจะไปตรวจวัดพลัง
ตรวจ ทางหลักวิทยาศาสตร์ก่อน
อันนี้กี่กาเนี่ยหรือว่ากาเดียว
เสร็จก่อนแล้วค่อยไปตรวจพลังพุทธคุณครับ
อย่างนี้ก็ทำเป็นคู่มาสองกาอย่างนี้ก็ได้สองกาเดี๋ยวนะ
สถาบันพระแท้สมเด็จโต
ขยับไป อ๋อสองกา
ตอนนี้กำลังตรวจเช็คทางหลักวิทยาศาสตร์อยู่ครับ
อย่างนี้ก็ได้สองกา
อ๋อเนี่ยแหละ
ครับอันนี้คือหนึ่งกานี่หนึ่งกาเป็นสองกา
เขาจะดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
อันนี้ป้องกันพูดผีปีศาจดี
ว่าพระแต่ละองค์ว่าถึงยุคไหม
ครับอันนี้เหมาะสำหรับพกติดตัวครับ
โดยกล้อง
อ๋อ
5,000 เท่าค่ะ
ก็ติดตัว
500 เท่า500 เท่า วันนี้ก็มีคนมาตรวจเช็คเยอะมากเพราะ วันพุธ เปิดวันแรกของสัปดาห์
นี่ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็น 10 กา
ใครมีพระอะไรก็นำมาตรวจเช็คทางหลักวิทยาศาสตร์ได้ครับ ที่สถาบันพระแท้สมเด็จโตแห่งประเทศไทยที่อาจารย์อาราม
นี่ครับจะเรียงแบบนี้
อ๋อ
เนี่ยเรียก10กาเนี่ย4 3 2 1 เรียง
ท่านจะติดต่อก็
อ๋อ
ติดต่อได้เลยครับช่องทางนี้ครับ
แล้วก็ตั้งหันหน้า ออกหน้าประตู
คือ
ที่สถาบันพระแท้สมเด็จโตแห่งประเทศไทยครับ
ก็มันก็จะมีอยู่ที่นู้นเหรอ
ที่ FTI
ก็ที่ตอนนี้ที่วัดยัง
ตอนนี้กำลังตรวจเช็คทางหลักวิทยาศาสตร์อยู่ครับ
มีครับแต่ว่าไม่ทันปี 19 นะครับเพราะปี19มัน
อ๋อ
ตอนนี้กำลังตรวจเช็คทางหลัก
ถือแล้วเป็น
เป็นของแกตอนนั้นน่ะใช่ไหมทันท่าน
วิทยาศาสตร์ดูกายภาพก่อนครับ เดี๋ยวค่อย
ใช่ครับ
แต่อันนี้ไม่ทันแล้วเขียนขึ้นมาใหม่
พอตรวจเช็คเสร็จนี้ก็
ไม่ใช่เขียนใหม่ครับก็คือเป็นยันที่ทางวัดทางศาลเจ้าสร้างขึ้นมาแล้วปลุกเสกใหม่
ไปตรวจเช็คพลังพุทธคุณฮะ เดี๋ยวก็ไปตรวจเช็คพลังพุทธคุณ
อ๋อปลุกเสกใหม่
แต่ไม่ใช่ไม่ทันแล้ว
สถาบันพระแท้สมเด็จโตแห่งประเทศไทย
คือยันรูปแบบเดิมแต่ว่าสร้างใหม่
แล้วก็จะมีคนเข้ามาตรวจเช็คเยอะมากเมื่อเช้านี้โคตรเยอะเลย
ใช่ครับสร้างปี 5ที่วัด
เมื่อเช้านี้โคตรเยอะเลย เดี๋ยวให้เขาตรวจเช็คพลังพุทธคุณเสร็จก่อนฮะแต่ละองค์
โอ้ทำไม
เดี๋ยวค่อย
ตอนที่หน้าที่ตู้วัดเลยนะที่ตู้ที่วัดที่ศาลเจ้ายังมี
ให้ตรวจเช็คทางหลักวิทยาศาสตร์ก่อน
อ๋อยัน10 ทิศเขาเรียกว่าสิบอะไร
10 กา
10 กา
ก อากาครับ10 กา
อ๋อ 10 กา
หนึ่งดวงเขาเรียกหนึ่งกา
ตรวจเช็คทางหลักวิทยาศาสตร์
10 ดวงก็คือ10กา
อืม
แต่ถ้าจะหา19ได้คือแล้ว
แล้วจะดูยังไง19 ว่า
ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพฮะ
19เนื้อสีเนื้อจะเป็นเหมือนกับจีวรข้างหลังครับสีเข้ม
ใครมีพระ เก่าๆครับหรือ
อ๋อแบบนั้นน่ะเหรอ
พระ
ๆครับ
ทำแบบนั้น
40-50 ปีครับก็มาตรวจเช็คทางหลักวิทยาศาสตร์ได้ที่อาจารย์อารามฮะ
สีจะเก่าๆ แล้วตรงนี้ครับ เทียนจะแหว่งนะ
หรือเก่าๆ 1,000 กว่าป
ตรง ภาษาจีนก็คือทำว่าตัวเทียน
ี 500 ปี 600ปีก็มาตรวจเช็คได้ครับ
ไม่ก็รู้ที่มันมีเทียน
ทำหน้าตา
ท่าน
แบบไหน
ตัวเทียนนั่นคือตัวบนสุด
พอตรวจเช็คนี้เสร็จก็อาจารย์อารามท่านจะลองตรวจเช็คพลังพุทธคุณ
เทียนเนี่ยตรงหางตรงเนี้ยมันจะมีรอยแหว่งนิดนึงถ้าเป็น
ตัวนี้
ฮะ
ของแท้
เทียนน่ะนะ
ตัวบนเนี่ยเหรอตัวบนสุดเลยของหางขยายตัวใหญ่
เนี่ย เขาตรวจเช็คเขาจะดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
เอาอันใหญ่ๆอาจารย์จะได้มองเห็น
ว่าพระถึงยุคไหม
ตัวบนเขาเรียกเทียนกัวสื่อฮกมันจะบนเป็นสิ่งก็คือฟ้าประทานพรเทียนก็คือฟ้าครับ
อืม อืม
อันนี้จะเป็นเนื้อดินฮะ เป็นสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีที่ท่านสร้างเนื้อดินหลังตารัชกร
ตัวบนนะตัวเทียนนะครับตรงมันจะมีแขนเห็นไหมครับแขน
อืมอืม
ตรงแขนฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันจะแหว่งนิดนึง
จอใหญ่มีนี่ป่ะ เดี๋ยวเรามาดูจอใหญ่
มันจะแหว่งนิดนึง
อ๋อนี่เขาแข
ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
นเนี่ยไม่ใช่ขานะถ้าเราเรียก
แขนครับตัวบนครับ
ตัวบนตัวเนี้ยนะ
ตัวล่างตัวล่างคือขาครับแต่ตัวที่ขีดตรงกลางเนี่ยขีดอย่างเงี้ย
อ๋อเนี่ยนะ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพครับ
อันนั้นเป็นแขน มันจะมี
เนี่ยนะ
มันจะเว้านิดเดียวเองเว้าตรงช่วงแขนอ่ะมันเหมือนแหว่งเขาเรียกว่าเทียน
มันจะเป็นเนื้อดิน
เนื้อดินเนื้อดิน
แหว่ง แหว่งไว้นิดนึงอันนั้นคือถ้าของแท้จะเป็นแบบนั้นจะมีแหว่ง
เฉพาะจุดนี้
ตรวจแค่ 2 องค์ก็พอมั้ง
ใช่ครับ
ตัวอื่นไม่ต้องไปดู
ไม่ ต้องดูดูที่ตัวแรกตัวเดียวตัวบน
เพราะว่าจะทำบัตรเป็นชุดไงชุดเบญจภาคี
ตัวบนมันจะมีรอยแหว่งนิดนึง
ตะกั่วถ้ำชา
เขาเรียกเทียนแหว่ง นั่นแหละนั่นคือปี19ที่อาแปะเขียนมาตอนแรก
อืม
ก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าคือ คนที่ถือกระเป๋า
ตะกั่วถ้ำชาครับ
อืม
ก็คือเฮียมงคลอันเนี้ย
อืม
นี่
เป็นคน
เป็นชุดเบญจภาคีของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่ท่านสร้างครับ
อาแปะเป็นคนเขียน แล้วก็ให้บริษัทไทยสงวนเป็นคนไปปั๊มไทยสงวนนั่นคือบริษัทพี่ชายของเฮียมงคล
แล้วก็จะมีแต่กุอยู่ที่
แต่ผมไม่แน่ใจว่า
ใต้ต้นโพครับที่วัดระฆัง
แต่ว่าอันเนี้ยผมไม่ดูแล้วอันเนี้ยไม่แหว่งน่าจะไม่ได้สร้างที่เดียวกันเพราะว่าถ้าเป็นที่สร้างจากของไทยสงวนเนี่ยเทียนจะแหว่ง
เหลือ
ใช่ครับ
เดี๋ยวสักหน่อยนึงตรวจเช็คพลังพุทธคุณฮะเดี๋ยวตรวจเช็คนี้เสร็จก่อน
อันนี้น่าจะเป็นอีกลูกศิษย์อย่างที่อาจารย์ประวิตรอะไรนั่นแหละน่าจะสร้างขึ้นมา
อืมอืม ประวัติ
ตรวจเช็คทางหลักวิทยาศาสตร์
ประวัติ
ประวัตินั้นเขาถ่ายแล้วเขาอาจจะทำขึ้นมานั่นน่ะ
เสร็จก่อน
ครับ
เขาเอารูปที่ถ่ายไว้แล้วมาอัด
ครับ
เดี๋ยวค่อยให้อาจารย์ตรวจเช็คพลังวัดพลังพุทธคุณฮะ
ก็ ตอนนี้ที่ศาลเจ้าก็แจกแต่ว่ามันจะเป็นแบบทำใหม่ไงลูกศิษย์ ลูกสาวเขาเรียกว่าเจเล็กเจเล็กนี่คือลูกสาวคนเล็กของเขาเนี่ย
อืม
ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็จะผลิตยันเนี่ยออกมาแต่ไม่ได้ขายผลิตยันเนี่ยออกมาปุ๊บแล้วก็ให้อาแปะไปวางบนหน้าตักอาแปะที่เป็นรูปหล่อ
อืมอืม
คือเหมือนกับให้อาแปะปลุกเสก
อืมอืม
แต่ซึ่งมันแบบเราก็ไม่รู้มีพุทธคุณหรือเปล่าถูกไหมครับแต่ว่า อันที่ท่านอ่ะอาแปะปลุกเสกเองในศาลเจ้าแล้วก็ที่เขาเรียกว่า
นี่สถาบันพระแท้สมเด็จโตแห่งประเทศไทยใครมีพระนำมาตรวจเช็คทางหลักวิทยาศาสตร์ได้ครับ
ตอนที่ปลุกเสกอ่ะมีงูเหลือมเข้ามาสองมีงูเห่าสองตัวขึ้นมาแผ่แม่เบี้ยอย่างเงี้ยข้างๆเลย แต่ว่าไม่ทำอะไรมาเสร็จพอปลุกเสก
มาจากไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้มาจากไหนมาจ้องอยู่เงี้ยสองตัว
เดี๋ยว
พอปลุกเสกเสร็จปุ๊บพูดแล้วขนลุกเลยปลุกเสกเสร็จก็ไป นั่นแหละคือเขาถึงหากันเพราะว่ามันหายากใช่
เหรอ
สร้าง มันถึงแพง ผืนนั้นบางหลักแสนก็มีครับ
เหลือผืนหนึ่งเหรอ
ใช่ครับ ถ้าแบบว่าคนเดือดร้อนเนี่ยก็จะขายหลักหมื่น30,000 50,000 แต่แบบว่า
ใครมีพระอะไรก็มาตรวจเช็คทางหลักวิทยาศาสตร์ได้ครับ
ถ้า ถ้าจะ หลักแสนเนี่ยหนุ่มกรรชัยมาเช่าไปแสน
โอ้ยติดกาเนี่ยนะ
ใช่
สถาบันพระแท้สมเด็จโตแห่งประเทศไทย
หนุ่มกรรชัยอ่ะจากรายการ
เอากันชัยมันได้มันมีเงินมันก็เช่า
ครับ
ก็
ได้
หนุ่มกรรชัยอ่ะเอารถตู้มารับพ่อผมไปออกรายการ
อะไร
แต่พ่อผมกลัวว่า ตอนนั้นเขากลัวว่าจะเอาเหมือนก็เอาไปทำให้ มีเขาเรียกอะไรให้ทางบ้านเขาวิตะอะไรอย่างเงี้ยไปสร้างกระแสให้พ่อผมก็เลยไม่กล้าออกรายการ แต่ว่าก็มาถ่ายที่ศาลเจ้าเมื่อกี้รายการเนี้ยก็เลยมาขออนุญาตมาถ่ายที่ศาลเจ้า ก็เลยได้มาถ่ายพ่อผมที่ศาลเจ้าที่ผมว่าที่ให้ดู
สถาบันพระแท้สมเด็จโตแห่งประเทศไทยเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวให้อาจารย์หลามท่าน
ไป search ดูได้เลยครับในช่อง YouTube
เดี๋ยวลองให้อาจารย์ดู
เดี๋ยวให้อาจารย์อลามท่านตรวจเช็คพลังพุทธคุณนี่ตรวจเช็ค
ในรายการมูไนท์ อาแปะลงสีครับ
ทางหลักวิทยาศาสตร์เสร็จแล้ว
ช่วงท้ายๆจะมีพ่อผมออก
อืม
ผมก็เลยได้เป็นลูกพ่อก็เลยได้ไปอยู่ในศาลเจ้าด้วย
อ๋อก็ได้เป็น
ก็เลยได้เป็นคณะกรรมการของที่นั่นด้วย
อาจารย์ครับเดี๋ยวตรวจเช็คพลังให้หน่อย
<laughs> ครับ
อันนี้จะเป็นชุดเบญจภาคีครับ
ผ่านหมดไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวตรวจเช็คนะอันนี้จะเป็นชุดเบญจภาคีนะตะกั่วทำชา
เขาจะออกเป็นใบเดียวมัน
ออกเป็นใบเดียว
ไม่ใช่เชษดูแล้ว
เช็คดูแล
ใช้ได้
อ่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์อารามท่านตรวจเช็คพลังพุทธคุณครับ
ตรงไหนตรงนี้เหรอ อันนี้เหรอที่มันมาแหว่ง
เนี่ยใช่เนี่ยเห็นไหมจะแหว่งนิดนึง
อ่า
เขาเรียกเทียนแหว่ง
ตรวจเช็คพลังพุทธคุณครับ
เมื่อกี้ผมบอกผิดมันแหว่งตรงขานะมันไม่ได้แหว่งตรงแขน
อืมขา
แหว่งตรงขาไม่ได้แหว่งตรงแขน
เหนียวคงกระพัน
อันนี้จะเป็น
นี่แหละเขาเรียก
เด่น
เหนีย
เทียนแหว่ง
นะฮะ
เหรอ
องค์นี้
วคงกระพันครับ
พอดี search คำว่าเทียนแหว่ง
นั่นแหละนั่นแหละเขาให้ดู
ตะกั่วถ้ำชาสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีครับ
ผม ถูกบอกผิดไม่ใช่แขนขาตรงขา
เหนียวคงกระพัน
ขา แหว่ง
ใช่
โอ้โห
ผักทางนี้คือ
อ่า
เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองรับโชค
ตัวอื่นก็เหมือนกันเหรอหรือว่ายังไง
อันนี้เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองรับโชคครับตะกั่วถ้ำชา
ตัวอื่นไม่มีแหว่งนะ มีเฉพาะที่ตรง ตัวนี้คือเขาเรียกตัวเทียนเทียนขวดสินคก
ที่พระสมเด็จโตท่านสร้างครับ
อืม ไม่เคยรู้ไม่เคยเล่นสายนี้เลย
โอ้โห
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนรู้
มีทั้ง
องค์นี้ก็เรียกทรัพย์เหมือนกัน
ผมก็เพิ่งรู้
เหนียวคงกระพันชุดเบญจภาคีแล้วก็เรียกทรัพย์เหนียวคงกระพัน
เดี๋ยวให้กันดูเบอร์ให้กัน
ทีเด็ดเลยครับ
นี่ช่วงที่ผมมาตอนนั้นอะ
อันนี้เหนียวคงกระพัน
เริ่มโดนนี่นะ
นี่ก็เหนียวคงกระพันครับ
เริ่ม
โอ้ยโทษที
ตะกั่วทำชาไม่เป็นไร
วิบากกรรม
มือผมมันไม่แน่นเอง
หลังจากนั้นมาเจอแกเปลี่ยนทุกวันนี้เงินเดือนผมเดือนเกือบ30,000
อันนี้จะเป็นพิมพ์พระรอดครับพิมพ์พระรอด
สบายแล้ว
และนี่จะเป็นพิมพ์
สบาย เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนอะไร
อันนี้เรียกทรัพย์
ผงสุพรรณเรียกทรัพย์ครับ
ที่ผมก็เปลี่ยนมาทีนึงแล้ว
ผงสุพรรณเรียกทรัพย์
ถูกหวย
เบอร์เก่าโหแย่แย่
ถูกหวยติดต่อมา4 งวดติดแล้ว
พลังพุทธคุณอันนี้แม่ชีบนเรือนฮะบุญเติม
นะ บอกดิบอกเลขเลย
เอ้ยไม่ได้แล้วเนี่ย
เนื้อดำเนื้อใบลานครับ
นี่ก็เรียกทรัพย์
ตัวทานข้าวกันนะ
อันนี้เรียกทรัพย์ครับ
เอาเลยครับตามสบาย
แม่ชีบนเรือน อันนี้จะเป็นเนื้อใบลานฮะเนื้อดำ และนี่ก็จะเป็น ปู่จันทร์วัดโมลีครับแร่บางไผ่
นี่เหนียวคงกระพัน
เหนียวคงกระพันแร่บางไผ่ปู่จันทร์วัดโมลี
ที่สองหาย
องค์นี้จะเหนียวคงกระพันครับ
ร้อนมาก เอ้า
อันนี้จะเป็น
เขาไปไหน
เจ้าสัวครับ
ร้อนว่าเลยนะว่าไปเลย
ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
ครับอันนี้ก็เรียกทรัพย์รับโชค
อันนี้เรียกทรัพย์รับโชค
อะไรอ่ะอะไร
เหนียวของพันก็เหมือนกันเลยนะ
ข้าวมันสองกล่องไม่พอแล้ว
ครับ
เจ้าสัวพิมพ์เจ้าสัว
ก็ของท่านมันเด่นนะ
โหดมาก
อันนี้จะเป็นพิมพ์ ของรุ่นแรกหลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับ
เหนียวคงกระพัน
เนี่ยสุด หลวงพ่ออีวัดสัตหีบองค์นี้คือเหนียวคงกระพันครับ
ซื้อปลาหมึกไม่มีตามาให้นะ
พลังพุทธคุณ ก่อนจะนำมา ตรวจเช็คพลังพุทธคุณก็ต้องตรวจเช็คทางหลักวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับว่าพระแต่ละองค์ถึงยุคไหม
คือเมื่อกี้เนี่ยตรวจส่องแล้วว่าแท้แล้วเราถึงมันจะมาวัดพุทธคุณให้
ครับครับครับ
อันนี้เหนียว
อันนี้เหนียวครับ อันนี้ทรงสิงคโปร์
ครับ
ข้างหลังจะเป็นตาราชกร
ดูอันนี้สมมุติว่าเทียบเป็นพระ ถ้าพระไม่แท้ที่เราตรวจว่าไม่แท้แล้วเนี่ยถ้าเราวัดเนี่ยมันจะไม่มีการเคลื่อนที่
ที่ไม่ถึงยุค ใช่ครับใช่
เนี่ยนะฮะ เทียบกับพระเก๊ หรือว่าพระที่เราตรวจแล้วมันไม่ทันยุคไม่แท้เนี่ยมันก็จะไม่มีพุทธคุณ
แล้วอันนั้นแหละอาจารย์ใช่พระไม่แท้ป่ะ
ไม่แท้เลยนะฮะ
มาตรวจเช็คดู
อันนี้ก็ไม่แท้ครับ
อันนี้จะเป็นพระไม่แท้ครับ มันจะไม่มีพลังพุทธคุณมันจะไม่วิ่งเลยครับ
ฮะ มันจะนิ่งนะครับ
มันจะนิ่งเลยครับเห็นไหม มันจะนิ่งเลยครับ เป็นพระเก๊นะที่ทำขึ้นนะ
เนี่ยขนาดหลวงพ่อกันนะเนี่ย ก็ยังไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเป็นพระโรงงาน
นี่ก็เหมือนกันนะฮะเนี่ยนี่ก็ไม่แท้
นี่ก็เป็นพระโรงงานเหมือนกัน
ครับ
มันจะนิ่งครับมันจะนิ่ง
เนี่ย วัดยังไงก็ไม่มีพุทธคุณ
ครับ เห็นไหมนี่คือการตรวจเช็คทางหลักวิทยาศาสตร์เดี๋ยว ผมขอดูอันนี้หน่อยครับอาจารย์มันไม่มีอะไรกดเลยนะตรงนี้เนี่ยเห็นไหม
อ๋อ ดึงได้
เนี่ยมันไม่มีอะไรกดเลยครับนี่ดึงได้ครับเห็นไหม
มันจะหมุนมันหมุนอยู่ในนั้น
เนี่ยมันจะหมุนของมันเนี่ยมันไม่
เราเพียงจับตัวนี้เฉยๆเราเพียงจับด้ามให้แน่นแล้ว
ก็ 68 ตั้งแต่
ครับครับ
มันจะไปเอง
นะมันไม่มีอะไรแบบที่
เนี่ยไม่มีนะฮะเนี่ย
นั่นไม่มีอะไรเลยเห็นไหม
ครับ
นั่นเห็นไหมครับมันไม่มีรีโมทอะไรกดนะ
เยี่ยม ครับ
ไม่มีนะไม่มีอะไรทั้งนั้นเนี่ยรูก็เจาะอย่างเงี้ย
นั่นดูดีๆครับ
ไม่เป็นไร
ครับ
เราต้องจับ
เนี่ยมันไม่มีรีโมทอะไรครับ
ครับ
อันนี้คือจับพลังพุทธคุณครับแบบดาวซิ่ง
ครับ
ข้อมูล หาปัก
ไม่ใช่
งั้นขอบคุณอาจารย์อลามมากครับ
กลัวเสียง
ครับครับครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
ครับ
เตาเสียงแค่